ที่บัตรเลือกตั้งนะครับหายครับแล้วก็บัตรเขย่งครับผมหลังจากนี้จะมีการทำยังไงครับต้องนับคะแนนใหม่ทั้งหมดหรือว่า นับคะแนนเฉพาะหน่วยที่มีปัญหาครับผม
ก็ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่า ตามระเบียบเนี่ย พระราชบัญญัติการเลือกตั้งเนี่ย เขาให้ชะลอการ ประกาศผลคะแนนไว้ก่อนนะครับแล้วก็ทำเรื่องรายงาน กกต.จังหวัด นะครับแล้วก็กกต.จังหวัดก็จะส่งกกต.ส่วนกลางเพื่อวินิจฉัย ว่าจะให้ดำเนินการอย่างไร อาจจะเป็นการให้นับคะแนนใหม่ ให้เลือกตั้งใหม่เฉพาะหน่วยที่มีปัญหาหรืออย่างไรก็แล้วแต่ที่กกต.กลางจะวินิจฉัยและก็สั่งการครับขณะนี้เราได้ทำเรื่องรายงานกกต.จังหวัดไปเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม อาจจะมีผลกระทบต่อการประกาศ รับรองนายกเมืองไหมครับหรือว่าออกไปล่าช้าอะไร
ก็คงจะต้องชะลอแล้วก็รอกรรมการวินิจฉัยครับถ้าท่านบอกว่าไม่เป็นผลอะไรแล้วก็ให้สามารถรับรองได้ก็อยู่ในดุลพินิจท่านครับเราก็ต้องคอยครับต้องรอครับ
ต่อสรุปคือต้องรอกกต.ส่วนกลางใช่ไหม
ครับรกต.ส่วนกลางวินิจฉัยและสั่งการครับ